สวัสดีค่ะทุกคน ในวันนี้นะคะ มาดามจะมาแบ่งปันถึงวิธีการดูแลแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกค่ะ แผลไฟไหม้เกิดจากการที่ผิวหนังหรือร่างกายของเราสัมผัสกับความร้อน ไม่ว่าจะเป็นความร้อนจากไอระเหย ความร้อนจากสารน้ำ ความร้อนจากเหล็ก หรือความร้อนจากกระแสไฟฟ้าใด ๆ ก็ตามนะคะ ซึ่งเมื่อเราสัมผัสความร้อนเราจะเกิดบาดแผลขึ้นตามร่างกาย ซึ่งบาดแผลที่เกิดจากความร้อนจะมีอยู่ 3 ระดับด้วยกันค่ะ ในวันนี้นะคะมาดามจะมาแบ่งปันถึงวิธีการดูแลแผลความร้อนระดับที่ 1 ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเมื่อเราสัมผัสกับความร้อนและเกิดแผลไหม้ในระดับที่ 1 จะมีลักษณะอย่างไร และเราจะดูแลตัวเองอย่างไร จะสังเกตอาการตัวเองได้อย่างไร และเมื่อไหร่ที่เราจำเป็นจะต้องไปพบแพทย์ค่ะ ตามมาดามมาเลยค่ะ แผลไฟไหม้ระดับที่ 1 หรือแผลที่โดนความร้อนในระดับที่1เนี่ยเป็นแผลที่มีระดับที่น้อยที่สุดแล้วนะคะ ซึ่งระดับความลึกของแผลจะอยู่ที่บริเวณชั้นผิวหนังส่วนนอกนะคะ อาการที่พบนะคะจะมีลักษณะผิวหนังแดง มีอาการปวดแสบปวดร้อนนะคะ และไม่ค่อยมีตุ่มพองขึ้นมาค่ะ มีลักษณะผิวหนังแห้ง ไม่มีน้ำซึมใด ๆ ออกมาค่ะ และถ้าหากเราดูแลแผลได้ถูกต้อง แผลจะหายได้ภายใน 3-7 วัน โดยไม่ทิ้งร่องรอยการเป็นแผลเป็นค่ะ แต่ถ้าหากเราดูแลไม่ถูกต้องอาจจะเกิดการติดเชื้อ อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดูแลเลยค่ะ เมื่อเรามีบาดแผลไฟไหม้ในระดับหนึ่งนะคะ วิธีปฏิบัติของเราก็คือ รีบล้างด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำอุณหภูมิห้อง อาจจะเย็นได้นิดหน่อย แต่ว่าไม่ควรจะเย็นจัดนะคะ ล้างหรือว่าเทน้ำราดเป็นปริมาณมากๆ และชะล้างบริเวณนั้นเป็นระยะเวลานานพอสมควร จนอาการปวดแสบปวดร้อนหายไปนะคะ ข้อควรระวังนะคะ ไม่ควรใช้น้ำแข็งหรือว่าความเย็นจัดๆไปประคบบริเวณนั้น เพราะอาจจะทำให้ระดับความร้อนมากขึ้นกว่า และทำให้ผิวหนังไหม้มากกว่าเดิมค่ะ วิธีทำความสะอาดนะคะ ให้ใช้สบู่อ่อนๆ ฟอกและใช้น้ำสะอาดราดเป็นปริมาณมากๆนะคะ หลังจากทำความสะอาดแล้วให้ซับให้แห้ง และอาจจะทาด้วยว่านหางจระเข้เจล อาจจะแช่ตู้เย็นไว้แล้วทาเพื่อลดหรือระบายความร้อนค่ะ ไม่ควรทายาใดๆ เช่น ยาสีฟัน หรือว่าครีมที่มีลักษณะร้อนๆนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดการพุพอง หรือเกิดการระคายเคืองที่บริเวณผิวหนัง เกิดบาดแผลเพิ่มขึ้น และอาจจะทำให้แผลลุกลาม หากทำความสะอาดแผลและทาเจลว่านหางจระเข้แล้ว หรือถ้าหากไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องทานะคะ ว่านหางจระเข้มาดามขอแนะนำเป็นว่านหางจระเข้บริสุทธิ์ที่ผลิตเป็นเจลเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าหากท่านจะไป เอาว่านหางจระเข้ที่เป็นใบสดๆมา แบบนั้นท่านจะต้อง ล้างทำความสะอาดให้ดี และเอาเฉพาะเจลที่เป็นเจลใสๆและล้างทำความสะอาดให้เยื่อเมือกสีเหลืองๆออกให้สะอาดหมดจดนะคะ ถ้าจะให้สะดวกมาดามแนะนำเป็นซื้อเป็นสำเร็จรูปนะคะ เป็นว่านหางจระเข้เจลมาทาจะสะดวกกว่าค่ะ และถ้าใช้แล้วเราสามารถเก็บในตู้เย็นเพื่อใช้ในครั้งต่อไปได้โดยที่ไม่เสี่ยงต่อการติดเชื้อค่ะ ถ้าหากว่าแผลนั้นอยู่บริเวณที่เป็นข้อพับบริเวณขาบริเวณที่อาจจะเกิดการเสียดสี มาดามแนะนำให้ปิดก๊อซไว้ หลังจากที่ท่านทำความสะอาดแผลเรียบร้อย เช็ดแห้งแล้ว และทาเจลเรียบร้อย ก็สามารถที่จะปิดก๊อซไว้ได้เพื่อลดการระคายเคืองและลดการเสียดสีค่ะ หลังจากปิดด้วยผ้าปิดแผลหรือก๊อซแล้วนะคะ ท่านสามารถใช้ความเย็นประคบได้ค่ะ จนกว่าท่านจะรู้สึกอาการปวดแสบปวดร้อนหายไปค่ะ ถ้าหากท่านปฏิบัติได้ตามนี้นะคะ แผลไฟไหม้ระดับหนึ่งของท่านก็จะหายได้ภายใน 3-7 วันโดยที่ไม่ทิ้งร่องรอยค่ะ แต่ถ้าหากว่า หลังจากที่ท่านดูแลแผลแล้วมีอาการพุพองตามมาภายหลัง และมีแผลบวมแดงเกิดขึ้น แบบนี้ท่านควรจะกลับไปพบแพทย์เพื่อพิจารณาที่จะทำความสะอาดแผลขั้นสูงต่อไป หรือพิจารณาได้รับยาฆ่าเชื้อค่ะ เพราะว่าอาจจะเกิดการติดเชื้อขึ้นแล้วค่ะ หากท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามมาดามได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ พบกับมาดามอีกครั้งในคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ท่านใดที่มีภาวะเจ็บป่วยอยู่ก็ขอให้หายเจ็บป่วยโดยเร็วค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ และทุกคำถามที่สอบถามมาดามมาค่ะ ขอบคุณทุกความไว้วางใจนะคะ ที่ปรึกษามาดาม มาทางช่องทางต่างๆ มาดามก็ยินดีกับทุกคนนะคะ ที่สามารถดูแลตัวเองได้ และแผลของท่านหายได้ด้วยมือของท่านเองนะคะ โดยมีมาดามเป็นผู้ช่วยในการที่จะช่วยดูแผลช่วยให้คำแนะนำแต่มาดาม เห็นศักยภาพของท่านและมาดามก็พบว่าทุกท่านมีความสามารถและทุกท่านเก่งมากๆค่ะ สามารถล้างแผลได้ดีเยี่ยมไม่แพ้บุคลากรทางการแพทย์เลยทีเดียวค่ะ สำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนค่ะคลิปต่อไปมาดามจะมาแนะนำถึงแผลที่เกิดจากไฟไหม้น้ำร้อนลวกในระดับที่2ค่ะ สวัสดีค่ะ